สวัสดีครับวันนี้ซ่อมแอมขยายยี่ห้อมีเดียครับ อาการเสียมาก็คือไม่ดังมานะครับบอร์ด มีบอร์ดช้ำมาเลยครับ บอร์ดช็อตมาเยอะครับ รอยเปลี่ยนอะไรมาเยอะแล้วครับ นี่บอร์ดเดิมนะครับ กับเราจะทำการลงบอร์ดชุดนี้เข้าไปใหม่ครับ หาทางออกให้ลูกค้าครับเพื่อลูกค้าจะได้เอาเครื่องกลับไปใช้ได้เหมือนเดิมครับ บอร์ด ลงภาคขยายใหม่เลยครับยกชุดครับเป็นภาคไดกับภาคขยาย บอร์ดเดิมมามัน ช็อตมาเยอะครับไม่สามารถที่จะ ซ่อมวงจรเดิมได้ครับ นี่ครับ ก็จะทำการลงภาคขยายใหม่ครับ ลงใหม่ทั้งชุดเลยครับ นี่ก็จะเป็นชุดใหม่ที่เราจะลงเข้าไปใหม่นะครับ ช็อตมาเยอะพอสมควรครับ ก็จำเป็นที่จะต้องลง บอร์ด ภาคขยายใหม่ครับ ขอบคุณครับ